เออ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 ชาเออเออเกษตรกรของไทยนั้นปราดเปรื่องเรื่องลือ ข้าวไทย Smart Farmer
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Smart Rice Thai Farmer นะครับเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าข้าวนั้นเป็นพืชหลักเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย แล้วก็เป็นอาหารของคนทั้งโลก ทีนี้ก็จะมีคำถามมายาวนานว่า เราจะทำยังไงให้ชาวนาไทยสามารถปลูกข้าวผลิตภัณฑ์ข้าวได้มีคุณภาพดีที่สุด มีปริมาณที่ดีที่สุด คำตอบอยู่ที่กรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับทางกรมการข้าวได้ดำเนินโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่องหรือ Smart Farmer เพื่อที่จะให้เกษตรกรนั้นมีการเปลี่ยนแปลงตามการเปลี่ยนแปลงของโลกได้ทัน แล้วก็มีความรู้ความสามารถที่จะจัดการกับทุกอุปสรรคในการผลิตข้าวได้ ผมมีแขกรับเชิญ2ท่านในรายการนะครับ ท่านแรกคุณขจรเราประเสริฐเป็นรองอธิบดีกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกท่านคือคุณโอวาทยิ่งลาภท่านผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการผลิตข้าวกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
จะเรียนถามท่านรองอธิบดีก่อน ได้ยินมาว่าโครงการนี้ดำเนินมาปีที่ 8 แล้ว มีความตั้งใจจะให้เกิดอะไร มีความตั้งใจจะพัฒนาอะไรอย่างไร ตั้งแต่เมื่อ 8 ปีที่แล้วครับ
ครับผมขออนุญาตเรียนในเบื้องต้นก่อนนะครับถึง
ครับ
ความสำคัญของภาคการผลิตครับในการผลิตเนี่ยองค์ประกอบที่สำคัญเราเรียกว่าเป็นห่วงโซ่อุปทาน
ครับ
ของสินค้าเกษตรก็จะมีตั้งแต่ผู้ผลิตนะเป็นเกษตรกร
ครับ
ในส่วนถัดมาก็จะเป็นส่วนของการสีแปรสภาพ
ครับ
ส่วนของผู้ประกอบการ
ครับ
และส่วนที่3ก็จะเป็นส่วนของการตลาดนะครับองค์ประกอบจะมี3ส่วนนี้นะครับเป็นส่วนประกอบสำคัญของ
ฮะ ฝั่งอุปทานคือฝั่งผู้ผลิตนั่นแหละ
ห่วงโซ่ ครับผมเป็นห่วงโซ่อุปทานและนี่ห่วงโซ่อุปทานที่สำคัญในช่วง
ฮะ ครับ
เริ่มเนี่ยก็คือภาคการผลิต ภาคการผลิตที่สำคัญก็คือเกษตรกร
ครับ
เกษตรกรเนี่ยเป็นผู้การผลิต สินค้าเกษตรที่สำคัญที่มาหล่อเลี้ยง การบริโภคของ ประชาชน
ครับ
นะครับของประชากร
ครับ
นะครับทีนี้เราจะเห็นได้ว่าเกษตรกรเนี่ยจะเป็นบุคคลที่มีความสำคัญไม่ได้เป็นเพียงแค่กระดูกสันหลัง
ครับ
ผมถือว่าเป็นบุคคลที่เป็น ห่วงโซ่เป็นเฟืองที่สำคัญ
เป็นเฟืองชิ้นแรกที่จะเริ่มขับเคลื่อน
ชิ้นแรกเลยครับคุณดูครับที่สำคัญที่จะช่วยในการขับเคลื่อนเรื่องของ
ใช่ ฮะ
ให้มีอาหารให้มีข้าวกินของประชากรนะครับถ้าขาดของตัวเกษตรกรไปแล้วเนี่ยก็ผมว่าห่วงโซ่นี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ
ให้มีข้าวกินทั้งโลก ครับ ใช่ครับ
ทีนี้วิธีการกระบวนการที่จะทำไงถึงจะพัฒนา จากเกษตรกรไปเป็น Smart Farmer นะครับ
อืม
ที่สำคัญลืมจะประกอบไปด้วยเนี่ย3ขั้นตอนหรือ 3 กระบวนการย่อยกระบวนการแรกก็คือจะต้องมีการไปสำรวจและคัดกรองเกษตรกรก่อน
ครับ อืม
นะฮะว่าเกษตรกรเนี่ย
รู้เขารู้เราก่อน
ครับเราต้องรู้ว่าเกษตรกรเนี่ยอยู่ในระดับไหน
ครับ
นะเราก็จะมีการแบ่งระดับของเกษตรกรเนี่ยเป็น 3 ระดับ
ครับ
ระดับแรกก็คือระดับที่ถือว่าเป็น model Smart Farmer ถือว่ามีความรู้ชั้นยอดแล้ว
อืม อืม
อีกกลุ่มหนึ่งเราเรียกว่ากลุ่ม existing smart farmer กลุ่มนี้ถือว่าเป็นชาวนาที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ถือว่ายังเป็นชาวนาที่ยังต้องการพัฒนาเป็น
ครับ
smart farmer หรือเราเรียกว่า developing farmer
ครับ
นะครับเป็น 3 กลุ่มนะฮะ
กลุ่มไหนเยอะสุดนะท่าน
กลุ่มล่างสุดครับประมาณ 70%
อ๋อ 70% เป็นกลุ่มผมนี่กะจะดีใจว่ากลุ่มบนเยอะสุดครับกลุ่มบนน้อยสุด
กลุ่มบนประมาณ 10% เท่านั้นเองนะฮะแล้วกลุ่มกลางก็ 20% กลุ่มล่างเนี่ย
ครับ เยอะสุดแปลว่างานท่านหนักจะต้องทำให้กลุ่มล่างขึ้นไปเป็นกลุ่มบนให้ได้
ประมาณ 70% ถูกครับถูกต้องเลยครับนี่เป็นงานทั้งงานใหญ่งานหนักนะครับ
ครับ
กรมการข้าวก็มีบุคลากรไม่มากนะครับแล้วก็ต้องหาทาง
ครับ
ทำให้ได้ด้วย
ครับ
นะครับ ในลำดับต่อไปเมื่อเรารู้ สถานะของเกษตรกรแล้วเนี่ย
สามกลุ่มแล้ว
ครับเราก็จะมีมาทำการพัฒนาความรู้ความสามารถให้เกษตรกร
อืม
ตามกลุ่มต่างๆนะครับกลุ่มที่เป็น
อืม
model smart farmer เนี่ยหรือเราเรียกว่าชาวนาต้นแบบ
อืม
กลุ่มเนี้ยมีหน้าที่หลักที่จะต้องไปถ่ายทอดช่วยถ่ายทอดไปเป็นวิทยากรเพราะถือว่าเป็นชาวนาต้นแบบและชาวนาปราดเปรื่องต้นแบบ
อ๋อ ครับ ครับ
เราก็จะถ่ายทอดหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นวิทยากร
ครับ
หลักสูตรของการถ่ายทอดความรู้ไปสู่ชุมชน
ครับ
นะครับชาวนาที่2คือกลุ่มที่เราเรียกว่า existing smart farmer หรือเป็น ชาวนาปราดเปรื่องแล้ว
ครับ
กลุ่มนี้ก็จะเน้นเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต
อืม
โดยเฉพาะผลผลิตต่อไร่เนี่ยให้สูงขึ้น
ครับ
นะครับ ส่วนกลุ่มสุดท้ายที่
กลุ่มใหญ่สุด
กลุ่มใหญ่สุดนี่แหละครับเป็นกลุ่มที่จะต้องให้ความรู้หลายๆเรื่องนะครับทั้งเรื่องของการวางแผนการผลิต
อ๋อ ครับ
การวางแผนการตลาด
ครับ
การใช้ข้อมูลในการที่จะดำเนินการ ผลิตสินค้าเกษตรนะครับความรู้ในเรื่องของมาตรฐานสินค้าเกษตร
ครับ ครับ
อาจจะต้องมีให้เพิ่มให้มีความรู้ความสามารถในเชิงนี้ให้มากขึ้น
ครับ
นะครับ
ผลประโยชน์ที่คาดว่าเกษตรกรจะได้รับแล้วก็ประเทศเราจะได้รับครับ
ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราคาดหวังมากที่จะต้องให้เกษตรกรเนี่ยยกระดับเป็น Smart Farmer เป็นชาวนาปราดเปรื่องมีความรู้ แล้วก็ไปปฏิบัติ
แก้ปัญหาได้จัดการได้เข้าใจความเป็นไปของโลกที่เปลี่ยนแปลง
ครับ ถูกต้องเลยครับคุณหนูครับเรื่องนี้ชาวนาจะต้อง
ไม่ต้องรอให้ใครมาบอกหาความรู้เองได้ทำได้
ครับต้องพึ่งพาตัวเองได้นะครับสามารถที่จะดำเนินการผลิตการตลาดได้ของตัวเองนะครับเพื่อให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
นี่เป็นประโยชน์ของชาวนาแล้วก็จะทำให้ประสิทธิภาพการผลิตข้าวของประเทศเราเนี่ย ดีขึ้น สูงขึ้นนะฮะมีต้นทุนการผลิตต่ำสามารถไปแข่งขันกับต่างประเทศได้ส่วนของกรมการข้าวผมขอเรียนว่าอย่างนี้นะครับกรมการข้าวเนี่ย ที่จะ มี Smart Farmer แล้วก็จะเป็นตัวช่วยในการที่จะขยายผล
ครับ
ให้มี Smart Farmer เนี่ยทั่วประเทศได้มากขึ้นเมื่อกี้ผมเรียนคุณดูว่าเรามีบุคลากรจำกัด
ใช่ใช่ฮะ
นะครับดังนั้นเมื่อมี Smart Farmer แล้วพัฒนาไปเป็นโมเดล Smart Farmer
เขาเหมือนเป็นบุคลากรของเราด้วย
เป็นเหมือนบุคลากรเป็นเครือข่ายของกรมการข้าวแล้วครับที่จะช่วยกันขยายถ่ายทอดความรู้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ
ให้เกิดการพัฒนาประสิทธิภาพการผลิตนะครับ
ผมเชื่อว่ากลไกเริ่มต้นเนี่ยด้วยจำนวนบุคลากรอันจำกัดเนี่ยมันจะเริ่มเหมือนช้าแต่จริงๆเมื่อไหร่ที่เรามี smart farmer เยอะแล้วเนี่ยเมื่อกลุ่มย่อยเกิดความเข้มแข็งก็จะสร้างกันเองได้
ครับผม
เพราะฉะนั้นทางกรมการข้าวก็จะเป็นเหมือนพี่เลี้ยงคอยช่วยอยู่ให้เขาไปเกิดสร้างตัวเอง
ครับ ครับ
ให้แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมได้
ครับผม
ในอนาคตอันใกล้นี้
โอ้โหครับ
นะฮะอันนี้เป็นนโยบายเป็นประโยชน์ที่จะได้รับของโครงการนี้
ครับท่าน ครับ ครับ
คราวนี้เรียนถามท่านผู้อำนวยการครับกรณีที่เรารู้ว่าเราจะทำแบบนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศแบบนี้เมื่อไปทำจริงเราดำเนินการอย่างไรบ้างครับ
จากที่ท่านรองได้นำเรียนไปว่านโยบายทางด้าน Smart Farmer เป็นนโยบายระดับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในด้านของ Smart Farmer ด้านข้าวเนี่ยกรมการข้าวเราก็รับผิดชอบโดยกรมการข้าวที่มอบหมายให้สำนักส่งเสริมการผลิตข้าวนะครับซึ่งตั้งแต่ปี 56 เป็นต้นมาเนี่ยเราได้มีการพัฒนาที่ผ่านคุณสมบัติต่างๆแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 9,800 รายเศษนะครับแบ่งเป็นประเภทที่ท่านรองได้นำเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นโมเดลแล้วตอนนี้เรามีอยู่ในบัญชีอยู่ประมาณ 2,600 รายเศษนะครับแล้วก็อยู่ที่เป็น existing smart farmer เนี่ยอยู่ประมาณ 7,200 รายเศษนะครับที่เหลือนอกนั้นยังอยู่ในขั้นตอนของ developing farmer
เราทำพร้อมกันทั่วทุกภาคของประเทศใช่ไหมครับหรือว่าเริ่มที่จุดเริ่มไหนก่อนหรืออะไรยังไงครับ
ถูกต้องครับ คือกระบวนการทำงานของระบบของกรมการข้าวเราเองนะครับในส่วนภูมิภาคเนี่ยเราก็มีเจ้าหน้าที่ของเราที่ประจำอยู่ตามศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็ศูนย์วิจัยข้าวที่กระจายอยู่ในภูมิภาค
ครับ เรามีครบทุกจังหวัดไหมฮะ
ไม่ครบครับ
อ๋อไม่ครบ
ไม่ครบแต่ว่าเราก็ได้แบ่งพื้นที่ในการรับผิดชอบให้ครบ
ฮะหมายถึงว่าถ้าจังหวัดนี้ใกล้จังหวัดนั้นอาจจะใช้ศูนย์ของจังหวัดนี้
ถ้วนแต่ว่าการ ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อ ฮะ
เป็นเสมือนพี่เลี้ยงที่คอยจะคัดกรองในขั้นตอนของการคัดกรองชาวนาขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการพัฒนา
ครับ ครับ ครับ
ที่มีรูปแบบของการอบรม
ครับ
ในเรื่องต่างๆการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับนอกจากนั้นแล้วเราก็พยายามที่จะ ดำเนินการตามกรอบที่ทางนโยบายที่กระทรวงได้ให้ไว้ก็คือเราพิจารณาจาก2มิตินะครับในขั้นตอนของการทำงานก็คือมองมิติที่เป็น รายได้ก่อน
ครับ
รายได้เนี่ยทางนโยบายกำหนดไว้ว่า 180,000 บาทต่อปีต่อครอบครัว
รายได้ 180,000 บาทต่อปีต่อครอบครัวนะฮะ
ใช่ครับเป็นคุณสมบัติเบื้องต้นเดือนละ 15,000 ประมาณ
เดือนละเท่าไหร่ 12 หมื่น 15,000
15,000 นะครับ
ครับ
คุณสมบัติอีกด้านหนึ่งก็คือเป็นคุณสมบัติพื้นฐานของเกษตรกรเนี่ยซึ่งเราดูใน6มิติ
โอ้โห
นะครับใน6มิติที่ว่าเนี่ยก็คือคุณสมบัติที่เราใช้ในการที่จะคัดเลือกว่าใครที่จะสมควรเข้าสู่กระบวนการที่เป็น Smart Farmer นะครับ
ครับ
ประเด็น6ข้อนี้นะครับในเรื่องประเด็นข้อที่1เนี่ยก็คือเกษตรกรนั้นต้องมีความรู้ในสิ่งที่ตัวเองทำนั่นหมายถึงทำด้านข้าวก็ต้องมีความรู้ทางด้านข้าว
อืม อืม
นะครับในด้านที่2เนี่ยก็เป็นเรื่องของจะต้องมีกระบวนการที่ เข้าถึงข้อมูลได้
ครับ
ในประเด็นของการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยนะครับมีทั้งเรื่องของการรู้จักค้นหาข้อมูลตามสื่อต่างๆ
อืม
นะครับแล้วก็การจดบันทึก รวมถึงการประยุกต์ใช้ข้อมูลที่ตัวเองมี
อืม
นะครับในคุณสมบัติที่3เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการบริหารจัดการตลาดและก็การจัดการเรื่องของผลผลิต
ครับ
นั่นหมายถึงว่าผลผลิตที่ตัวเอง ได้จากการประกอบกิจกรรมในแปลงนาเนี่ยก็สามารถที่จะจัดการได้
ครับ
ในส่วนไหนที่จะเป็นข้าวคุณภาพก็สามารถที่จะแปรรูปได้อย่างเงี้ยนะครับเราเรียกว่าเป็นการจัดการด้านการตลาด
อืม ครับ
ในคุณสมบัติข้อที่4เนี่ยคือจะต้องคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัย
อืม
นั่นหมายถึงว่ามาตรฐานต่างๆในการผลิตข้าวไม่ว่าจะเป็นเรื่อง GAP
ครับ
นะครับเรื่องของออร์แกนิกต่างๆก็ตามเนี่ยเกษตรกร
การใช้สารเคมีหรืออะไรก็แล้วแต่ฮะ
ถูกต้องครับถูกต้อง ครับแล้วก็คุณสมบัติข้อที่5เนี่ยคือเกษตรกรต้อง concern ในเรื่องของสภาพแวดล้อม การผลิตใดๆก็ตามจะต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมประการที่สำคัญที่สุดเลยในคุณสมบัติของ Smart Farmer ก็คือต้องมีความภูมิใจในความที่เป็นเกษตรกรนะครับ
อืม
พอผ่านคุณสมบัติทั้ง6ข้อ6ด้านแล้วเนี่ยนะครับการที่เราจะคัดขึ้นมาเป็นระดับโมเดล
ครับ ครับเป็นตัวอย่างให้ผู้อื่น
เราจะ ใช่ครับเราจะเพิ่มคุณสมบัติขึ้นมาอีกนั่นก็คือท่านจะต้อง ทำนาด้วยตนเองอย่างน้อย3ปี นะครับและที่สำคัญคือผลผลิต
อืม
จะต้องมากกว่าผลผลิตเฉลี่ยในจังหวัดนั้น
เพราะด้วยคุณสมบัติ6มิติอย่างที่ท่านว่าเนี่ยผมว่า มันค่อนข้างจะเข้มข้นและถ้าคนที่ผ่านในระดับนี้เราเห็นเลยว่าโลกเปลี่ยนแปลงอย่างไรเขาเปลี่ยนทัน ตลาดต้องการอย่างนี้แล้วนะไม่ใช่ปลูกเยอะไว้ก่อนแล้วก็ ดินไม่มีโอกาสฟื้นตัวอะไรต่างๆนะเขารู้ทันหมดเขารู้หมดว่าตอนนี้ต้องการคุณภาพแบบนี้ต้องการออร์แกนิกการตลาดเป็นอย่างไรถ้าเราสร้างคนเหล่านี้ได้เยอะที่สุดเขาก็จะอยู่รอดมากที่สุด ใช่ไหมฮะท่าน คาดการถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันไม่น่าจะไกลนักเนี่ยขนาดไหนผมเชื่อว่าตอนนี้ก็เกิดประโยชน์แล้วล่ะ
ครับ
ครับ
คือตอนนี้ถ้าเทียบจำนวนเกษตรกรที่เข้าสู่กระบวนการถ้าเทียบ กับชาวนาทั้งหมดเลยถือว่ายังน้อยมาก
อืม
อยู่แต่เราคาดหวังว่ากลุ่มที่ขึ้นเป็น Smart Farmer เราโดยเฉพาะในระดับโมเดลเนี่ย
ครับ
คือสามารถที่จะ ยืนหยัดด้วยตัวเองได้ แล้วก็สามารถสร้างความยั่งยืนในอาชีพทำนาได้นะครับ ซึ่งเรามองว่าแนวโน้มในอนาคตเนี่ย จากที่ท่านรองได้พูดถึงว่าอายุเฉลี่ยของชาวนาไทยตอนนี้สูงมาก เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกหลานที่จะมาสืบทอดและการทำนาต่อไปซึ่งเป็นอาชีพหลักของเมืองไทยเนี่ยนะครับ คือแน่นอนว่าโลกเปลี่ยน เทคโนโลยีเปลี่ยน ชาวนาที่พร้อมเปลี่ยนตัวเองขึ้นมาเป็น smart farmer เนี่ยผมคิดว่าน่าจะ นำประเทศไทยเป็นผู้นำในเรื่องของการปลูกข้าวในอนาคตได้
ครับ ที่ท่านได้ฟังมาทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยผมถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นพันธกิจ เป็นความตั้งใจของกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จะผลักดันให้ชาวนาไทยทั้งประเทศเนี่ยไปสู่การเป็น smart farmer ไม่วันใดก็วันหนึ่งและมีความแข็งแรงสามารถดูแลครอบครัวดูแลตัวเองได้ และทั้งหมดก็คือการขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจของไทยนั้นมีความมั่นคง และก็ชาวนาทุกคนมีวิถีชีวิตที่ดีงามกว่าเดิม แล้วก็เท่าทันกับโลกที่มีการเปลี่ยนแปลง ขอขอบคุณท่านผอ.แล้วก็ท่านรองอธิบดีเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ของไทยนั้นปราดเปรื่องและล่องลือ ข้าวไทย Smart Farmer.